ลือสะพัดใบเตยไม่อยู่ไทยแล้วล่าสุดต้องบอกเลยว่าลือสะพัดใบเตยสุธีวันเดินทางบินไปสิงคโปร์แล้วก่อนเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D วิเคราะห์ 3 อย่างซึ่งเช้าวันที่ 11 กันยายนเพจดังอย่างรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ามีข่าวลือกันสะพัดว่าใบเตยบินไปสิงคโปร์แล้วผมว่ามีโอกาสออกได้ 3 อย่าง 1. ข่าวลวงมีคนมาแปะเล่นๆเฉยๆกับปัน 2. ใบเตยบินไปสิงคโปร์ไปทำธุระแล้วบินกลับอาจจะไปขายแบรนด์เนมที่นู่นเพราะหลังจากได้รับฟังหมายเรียกออกแล้ว DSI อาจห้ามเดินทางอีก 3. ไปแล้วไปรับไม่กลับมาผมเชื่อว่าอาจจะแค่ปั่นข่าวสร้างกระแสนะครับแต่มารอดูกันคนที่จะตอบได้คนเดียวคือคุณลูกน้องชายสุดสวยของใบเตยครับซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าจริงไหมซึ่งอย่างไรก็ตามมีผู้ใช้รายหนึ่งบอกว่าใบเตยกับลูกและแม่เพิ่งถึงสิงคโปร์แยกกันไปกับดีเจแมนแล้วก็มีคนมาถามว่าจริงหรือไม่เจ้าตัวก็ตอบว่าจริงซึ่งมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากแต่จะใช่เรื่องจริงหรือไม่คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอย่างแน่ชัดจะดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก realhomelife.info ขอบคุณค่ะ